สวัสดีครับผมสุรเชษฐ์ เกษมสารนะครับพบกันอีกครั้งนะครับในวิดีโอแห่งนี้นะครับโอเคเมื่อเรานึกถึงธุรกิจเครือข่ายนะครับหลายคนมักจะนึกถึงการรักษายอด แต่เชื่อไหมครับว่านักธุรกิจหน้าใหม่หลายคน ไม่รู้ว่าจะต้องทำไปเพื่ออะไร ทำไมถึงต้องรักษายอดอยู่ทุกๆเดือนด้วย นี่แหละครับคือประเด็นของวิดีโอนี้ซึ่งผมจะจับเอามาอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันว่าการรักษายอดเขาทำไปเพื่ออะไร สำหรับผมแล้วนะครับจริงๆการรักษายอดก็ไม่ต่างไปจากการบังคับซื้อสินค้า เพื่อให้สมาชิกสะสมคะแนนได้ตามยอดหรือตามเป้าหมายที่บริษัทกำหนดไว้ในทุกๆเดือนนะครับซึ่งวิธีการก็คงไม่ยากอะไรก็แค่ซื้อสินค้าสะสมคะแนน ฟังดูแล้วเหมือนจะไม่ยุติธรรมกับสมาชิกจริงไหมครับแต่ถ้ามองอีกด้านหรือผลที่ตามมาของการรักษายอดแล้วก็ มันก็คือการรักษาสิทธิ์ในการรับรายได้ในทุกช่องทางของบริษัท ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าวันนี้ถ้าเดือนนี้นะครับเรายังไม่ได้รักษายอดเพื่อนๆจะมีโอกาสรับรายได้อยู่100 บาท แต่ถ้าในเดือนนี้เพื่อนๆรักษายอดเพื่อนๆจะมีโอกาสรับรายได้1 ล้านบาทประมาณนี้ ดังนั้นนะครับถ้าผมจะพูดว่าการรักษายอดเพื่อรักษาสิทธิ์ในการรับรายได้ก็คงจะไม่แปลกอะไรจริงไหมครับและมันก็คงจะยุติธรรมดีแล้วจริงไหมครับ แต่ผมยังข้องใจอีกนิดนึง ว่าสำหรับนักธุรกิจเครือข่ายรายใหม่ล่ะครับ คนที่ยังไม่เกิดรายได้หรือรายได้อาจจะยังไม่มากพอ ถ้าเขาต้องคอยมารักษายอดในทุกๆเดือนอะไรจะเกิดขึ้น แน่นอนว่าภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจริงไหมครับและถ้าบริษัทมีสินค้าเพียงไม่กี่อย่างล่ะครับเช่นพวกอาหารเสริมหรือเครื่องสำอาง นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นจากการรักษายอดจริงไหมครับ สมมุตินะครับถ้าบริษัทมีสินค้าแค่อาหารเสริมนะครับในเดือนนี้เราจะต้องรักษายอดโดยการซื้ออาหารเสริมกระปุกหนึ่ง แต่ในเดือนนี้เรากินไม่หมดแล้วในเดือนถัดไป เราก็ต้องรักษายอดโดยการซื้ออาหารเสริมนั้นอีก1กระปุกนั่นแสดงว่ามันคือรายจ่ายที่ไม่จำเป็นจริงไหมครับ การรักษายอดนะครับจริงๆมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ในบางครั้งมันก็อาจจะทำลายนักธุรกิจหน้าใหม่ได้เหมือนกัน และมันก็เป็นไปแล้วด้วย ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ ไม่ได้จะบอกว่าการรักษายอดไม่ดีนะครับ แต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆมองให้ละเอียด ศึกษาให้เข้าใจก่อนลงมือทำในทุกๆครั้ง เพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะเกิดคำถามในใจว่า แล้วธุรกิจที่ไม่รักษายอดล่ะครับ มีไหม แล้วถ้าไม่รักษายอดจะมีโอกาสรับรายได้ตามแผนการตลาดล่ะ มีไหมครับ จริงๆแล้วมีนะครับ บางธุรกิจที่ไม่ได้บังคับรักษายอด และเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมาย และได้รับตราสัญลักษณ์คุ้มครองผู้บริโภค พร้อมด้วยรางวัลการันตีอีกมากมาย เรียกได้ว่ามั่นคงสุดๆแหละครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับ ติดต่อผมสุรเชษฐ์ เกษมสารได้เลย เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ